เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง ซูกิชิ ร้านบาร์บีคิวสไตล์เกาหลีและอาหารญี่ปุ่น
ตอนนี้นะวูดดี้ต้องขอบอกนะครับว่าไฮไลท์ของ AF ซีซั่นที่ แปด แน่นอนก็คืออมิตาทาทายังนั่นเองนะฮะ เราจะบอกว่าเราได้มีโอกาสเห็นภาพมาบ้างแล้วของเธอในการที่จะคัดเลือกน้องๆนะฮะที่จะเข้ารอบเข้ารอบแล้วแหละครับวันนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนด้วยกัน เป็นยังไงบ้าง การเป็นกรรมการเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่มันใช่ไหมเป็นเป็นตัวเราไหม
เออเป็นเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะที่รู้สึกสนุก
ครับ อืม
สนุกมากตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะจะจะรู้สึกลึกซึ้งแล้วก็ผูกพันขนาดนี้แต่พอได้ทำแล้วก็รู้สึกดีกับมันมากๆจริงๆค่ะ
อืม นะครับเพราะว่าเวลาเวลาเราเห็นภาพเนี่ยจากคลิปต่างๆเนี่ยดูคุณจริงจังมาก
ค่ะ จริงจังค่ะจริงจังจริงๆจริงจังมันจริงจัง
เหมือนอินมากเออ แต่คุ้มเงินไหมคุ้มเงินไหม <laughs> ผมคิดว่าคุณต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะหรือว่าเงินไม่สำคัญ
คือใช้ คือทารู้สึกว่าเรื่องเรื่องเงินมันไม่สำคัญแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทารู้สึกทาอยากจะตั้งใจทำในในงานงานนี้คือทาอยากให้เด็กไทยพัฒนา
อืม อ่า
และทาอยากเข้าไปดูจริงๆว่าเออจริงๆแล้วเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราได้ไปในในหลายๆภาค
อ่า ครับ
แล้วเราก็ได้ไปเห็นเด็กไทยจริงๆว่าเออความตั้งใจของเขาเป็นยังไง
ครับ
แล้วแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเรามาดูโฉมหน้าของทั้ง ยี่สิบสี่ คนดีกว่า <laughs> วันนี้เราคัดมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือนักล่าฝันซีซั่นที่ แปด AF แปด นั่นเองนะครับ ไปพบกับน้องๆเลยดีกว่ากับเพลงนักล่าฝันครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน One Two three
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปคว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ปลายทาง
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไม่เคยใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกจากใจ
สักวันจะต้องเป็นวันของฉัน แค่ได้มีแฟนจะเชียร์
สุดยอด สุดยอดนะครับ ในที่สุดคุณแม่ก็มาเจอลูกๆจนได้นะลูกๆทั้ง ยี่สิบสี่ คน ภูมิใจไหมกับคนที่เราคัดมาทั้งหมด
ภูมิใจสิ
เออ
เลือกมากับมือ
นะฮะ
และจิตใจ
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในรายการเช้าของเราเพราะได้ข่าวว่าบ่ายนี้จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ผมขอบอกเลยว่าฟังแล้วขนลุกเพราะน้องๆแต่ละคนนั้นพลังเสียงเยอะมากไหนลองจิ้มสักคนสองคนให้เราสิทาทาใครบ้างเอ่ยสักคนสองคนใครดี
ไม่ต้องจิ้มสองคนสองคนนะคะยี่สิบสี่คนนี้ลูกดิฉันหมดเลยค่ะทุกคน คือมันคุณคะมันจิ้มจิ้มคนสองคนไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ใช่ก็ดิฉันก็ไม่เลือกมาหรอกค่ะยี่สิบสี่คนเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับว่าพอสมัครปุ๊บเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบมาเลยมันคืออะไร
คือคือมันจะมีบางคนที่คือเวลาเข้าออดิชั่นมาเนี่ยค่ะบางคนจะต้องแบบว่าผ่านเข้ามาหลายๆรอบต้องร้องให้กรรมการฟังหลายๆรอบบางคนก็จะได้บัตรผ่านเลยเข้าไปห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครบ้างลูกมีมีเวเวใช่ไหมคะมีเวเวคนหนึ่งแล้วมันมีบางคนที่ก็อาจจะไม่ได้เข้าบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าปีนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนแต่ละคนนี่ใจะเย็นๆฉันโปรโมทลูกฉัน
รายการมีเวลาน้อย
ฉันรู้แล้วแต่ว่าแต่ละคนที่คัดมาในปีนี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของเขานะคะอย่างบางคนก็จะเป็นนานหนุ่มหนุ่มโรแมนติกก็น้องเต้เนี่ยเฉยๆอย่างที่เขาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็หนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เราพักโฆษณาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
อะไรฉันจะขายลูก
พักกันแป๊บหนึ่งพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม
ชามาดูชามาดูดูดี ชามาดูชามาดูดูดี ชามาดูดี